สวัสดีครับเอกแบบบ้านสวยนะฮะจากช่องแบบบ้านสวยครับช่องจะได้พูดเรื่องบ้านกันวันนี้เป็นการออกแบบบ้านหลังหนึ่งของคุณศศิคุณนัทนะครับสร้างที่ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับก็เป็นบ้านสไตล์แบบว่าผู้ใหญ่อยู่นะครับก็เป็นบ้านหลังเกษียณอีกหลังหนึ่งทีนี้ความต้องการในเบื้องต้นก็คือตัวที่ดินเนี่ยมันเป็นที่ดินขนาด3งานนะครับ3งาน63ตารางวาโดยประมาณเนาะทีนี้มันต้องมีการเรื่องจัดสรรที่ดินเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยประมาณ1ใน3หรือประมาณสัก100ตารางวาเนี่ยคุณศศิคุณนัทเนี่ยอยากจะให้ของคุณลูกไปในการสร้างบ้านอีกหลังหนึ่งดังนั้นเวลาที่พี่เอกไปดูเนี่ยจะต้องคำนึงถึงเรื่องนี้ด้วยนะครับส่วนตัวคุณนัทเองเนี่ยก็อยากจะสร้างบ้านที่เอาไว้สำหรับพักผ่อนได้เพราะว่าเรามี คนสูงอายุมาอยู่ด้วยนะครับแล้วก็ตรงนี้ตัวสาธารณูปโภคยังมาไม่ถึงแต่ว่ามีในเรื่องของทางเข้าบ้านเรียบร้อยแล้วว่ามีทิศทางการเข้าที่ชัดเจนแล้วก็ข้างเคียงเนี่ยก็ยังไม่ได้สร้างเนาะทีนี้พี่เอกไปดูเนี่ยมันเป็นที่ยาวๆเลยนะครับดังนั้นเวลาที่เรามองปุ๊บเราก็ต้องมองว่าเราจะจัดสรรที่ดินยังไงตัวแปลงที่แบ่งออกไปแล้วให้คุณลูกเนี่ยตรงนี้เรามีทางเข้าที่เป็นทางเข้ารองก็สามารถจะเข้าได้อันนี้ไม่มีปัญหาละพอเราแบ่งปุ๊บตรงท้ายแปลงเนี่ยก็มีทางเข้าต่างหากทีนี้ก็จะเหลือที่ของคุณศศิคุณนัทเองตรงนี้กลายเป็นว่ามันเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าที่อยู่ประมาณสัก200กว่าวานะครับคุณศศิคุณนัทก็อยากจะแบ่ง100วาตรงกลางเนี่ยที่ตัดแบ่งออกไปเนี่ยให้ตรงนี้มันมีพื้นที่โล่งเพราะในอนาคตเนี่ยอาจจะต้องสร้างบ้านอีกสักหลังหนึ่งหรือเป็นบ้านสไตล์พูลวิลล่าเพื่อให้เกิดประโยชน์อันนี้ก็เป็นแนวคิดในอนาคตแต่ว่าเราต้องวางผังนะตอนนี้ผังก็เลยกลายเป็นว่าตรงด้านหน้าเนี่ยพี่เอกเอาเป็นบ้านเลยนะครับเพราะว่าตัวบ้านเนี่ยพออยู่ด้านหน้าเนี่ยมันสามารถจะมองเห็นวิวได้สวยงามแล้วก็พออยู่ด้านหลังถ้าเกิดคุณลูกเนี่ยสร้างพูลวิลล่าเหมือนกันบ้านที่เราสร้างตรงกลางเนี่ยก็เป็นบ้านพูลวิลล่าสองหลังเรียงกันในอนาคตอาจจะบริหารการจัดการเนี่ยมันก็จะเกิด การบริหารจัดการที่ไม่ค่อยยุ่งยากมากนะครับก็เลยกลายเป็นคอนเซปต์การวางอาคารประมาณนี้นะครับในส่วนของตัวบ้านเนี่ยด้านหน้าบ้านที่หันไปเนี่ยตรงนี้พี่เอกเห็นว่ามันมีสระขนาดใหญ่อยู่ก็มีความลดหลั่นลงไปพอสมควรลึกลงไปประมาณสัก 6-7 เมตรเนี่ยก็ทำให้วิวตรงนี้มันค่อนข้างดีแล้วก็มีต้นสักเนาะเป็นต้นสักขนาดใหญ่เลยก็ทำให้บ้านเนี่ยมันเกิดร่มเงาทีนี้แนวคิดในการวางอาคารเนี่ยมันก็เลยได้ตรงนี้ขึ้นมาฉะนั้นเดี๋ยวการวางอาคารเนี่ยเดี๋ยวพี่เอกจะไล่เรียงให้ฟัง นะครับตัวบ้านเนี่ยมันประกอบไปด้วย3ห้องนอน 3ห้องน้ำนะครับก็คือมีห้องน้ำแยกสัก1ห้องนะครับมีครัวที่เป็นครัวหนักมีครัวรองนะครับมีห้องพระห้องเก็บของนะคอนเซปต์ของที่คุณศศิคุณนัทอยากได้คือเราอยู่ข้างนอกห้องเนาะเราอาจจะต้องใช้ระเบียงกว้างๆนะครับตามสไตล์ของบ้านที่อยู่ตามต่างจังหวัดฉะนั้นการวางจัดสรรของทิศทางการวางอาคารก็คือเวลาเราเข้าไปที่บ้านปุ๊บเนี่ยเราจะขึ้นที่ระเบียงกว้างๆก่อนตัวระเบียงกว้างๆเนี่ย ต่อจากระเบียงปุ๊บก็จะกลายเป็นพื้นที่ของห้องนั่งเล่นนะครับห้องนั่งเล่นตรงนี้อาจจะมีประตูมีปิดอะไรเรียบร้อยสามารถจะติดแอร์ได้นะครับแล้วถัดจากห้องนั่งเล่นไปที่เป็นกำแพงเดียวกันเนี่ยก็ทำเป็นทางเปิดเป็นช่องเปิดซะโดยที่มีประตูอลูมิเนียมบานเลื่อนนี้สามารถกันกลิ่นได้จริงก็ปิดกลายเป็นห้องที่เป็นห้องทานอาหารนะครับแล้วก็เป็นพื้นที่ที่เป็นแผนที่มีครัวเบาครัวฝรั่งนั่นเองนะครับแล้วถัดไปจากครัวเบาครัวฝรั่งเนี่ยก็ให้เป็นครัวที่เป็นครัวหนักนะครับก็เป็นประมาณนี้ทีนี้ตรงด้านหลังที่เป็นห้องนั่งเล่นเนี่ย ก็จะกลายเป็นห้องนอนตัวห้องนอนเนี่ยประกอบไปด้วยห้องนอน3ห้องเนาะตัวห้องนอนที่ขนาดใหญ่สุดประมาณ4เมตรคูณ5เมตรเนี่ยตรงเนี้ยเป็นห้องนอนที่เราจะต้องใช้วีลแชร์เนาะก็อาจจะ ห้องน้ำต้องใหญ่สักนิดหนึ่งเป็นความต้องการพิเศษเลยก็ขนาดสักความกว้างก็คือไม่น้อยกว่า2เมตรความยาวก็อยู่ที่3เมตร50เลยก็เป็นห้องน้ำขนาดใหญ่ที่เอาวีลแชร์เข้าไปได้สบายๆ ถัดมาก็จะเป็นห้องนอนรองลงมาก็มีห้องน้ำในตัวด้วยตรงห้องนอนที่มีห้องน้ำในตัวเนี่ยก็ย่อมลงมาหน่อยแล้วถัดไปก็จะกลายเป็นห้องนอนที่เป็นห้องนอนอาจจะเป็นห้องนอนแขกก็ได้ตรงนี้ไม่มีห้องน้ำในตัวนะครับโดยที่เราไปใช้ห้องน้ำที่อยู่ด้านหลังก็จะกลายเป็นห้องน้ำที่เป็นห้องน้ำรับแขกนะครับเป็นห้องน้ำใช้ร่วมกันตรงนี้มันจะมีพื้นที่ทางเชื่อมของห้องนอนเป็นทางเชื่อมที่เป็น ทางเชื่อมหลักตัวนี้อยู่กลางบ้านแล้วพี่เอกก็เลย จัดเป็นตำแหน่งของห้องพักอีกหนึ่งห้องก็ทำให้ห้องพักอยู่กลางบ้านก็ถือว่าเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจแล้วก็เรามีพื้นที่ที่เซตเอาไว้อีกห้องหนึ่งเป็นห้องเก็บของนะครับส่วนใหญ่เนี่ยไม่ค่อยคำนึงถึงกันเพราะว่ามันมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเนาะแต่บ้านหลายๆหลังเนี่ยถ้าเราจัดของที่ไม่ได้ใช้เนี่ยไม่ดีปุ๊บห้องเก็บของเนี่ยมีความจำเป็นมากเพราะว่ามันช่วยบ้านเนี่ยให้บ้านดูไม่รกนะครับเอาของที่ไม่ใช้ต่างๆมาเก็บในห้องเก็บของตรงเนี้ยทางด้านนอก เป็นติ่งของห้องนะครับก็ออกไปก็กลายเป็นห้องน้ำพื้นที่ซักล้างตรงเนี้ยเนื่องด้วยเรามีผู้สูงอายุเนาะเราก็อยากเน้นในเรื่องความปลอดภัยถึงแม้เป็นพื้นที่ซักล้างเราก็ไม่มีประตูหลังบ้านนะครับเราก็ใช้ในเรื่องของพวกบล็อกช่องลมแทนในขณะที่เราตากผ้าเนี่ยมันก็ยังได้ลมได้แสงจากด้านบนเนาะได้ลมจากด้านข้างป้อนบล็อกช่องลมแล้วก็กันขโมยได้ด้วยตรงนี้ถัดมาก็จะกลายเป็นในส่วนของห้องครัวนะครับห้องที่เป็นห้องครัวใหญ่แล้วก็เป็นห้องครัวไทยเลยครัวหนักเลยแล้วก็ ติดกับห้องครัวก็จะเป็นในส่วนของห้องเก็บของที่พี่บอกไปฉะนั้นเวลาที่เราใช้ห้องครัวเนี่ยเราสามารถจะใช้ห้องเก็บของตรงนี้เป็นที่สำหรับเก็บเครื่องครัวก็ยังได้นะครับแล้วก็ ถัดจากห้องครัวมานะครับที่พี่เอกเรียนไปแล้วก็จะกลายเป็นในเรื่องของ พื้นที่ที่เป็นห้องครัวเบานะครับคือเราเตรียมอาหารเสร็จปุ๊บเราก็เอามาพักไว้ที่ห้องครัวเบาก็ได้เพราะว่าเราทานอาหารตรงนี้ในส่วนที่เป็นห้องครัวเบานะครับแล้วก็ห้องทานอาหารเนี่ยมันจะเป็นติ่งออกมาแล้วก็มีระเบียงด้านหนึ่งเป็นระเบียงเชื่อมกันระหว่างตัวบ้านกับตัวพื้นที่รับแขกแล้วก็มีระเบียงด้านหลังห้องครัวด้วยนะครับทำให้ห้องครัวเนี่ยมันยื่นออกมาแล้วก็ได้วิวที่เป็นวิวของ บึงนะครับแล้วก็ร่มไม้ใหญ่ตรงเนี้ย เซตพื้นที่ไว้ระดับหนึ่งนะครับเราอาจจะทำพืชผักสวนครัวก็ได้ตรงนี้ถือว่าเป็นกิจกรรมที่เราอยู่ได้ทั้งวันเลยที่คุณศศิคุณนัทขอไว้อันนี้คือคอนเซปต์การวางอาคารในเบื้องต้นเลยนะก็ได้ผังอาคารออกมาประมาณนี้ ต่อไปเนี่ยเรามาดูในเรื่องของรูปลักษณ์เนาะการออกแบบอาคารสำหรับผู้อยู่อาศัยที่ เป็นผู้สูงวัยหรือเป็น คนที่มีอายุแล้วเนี่ยก็อยากจะให้บ้านเนี่ยมันดูกลางๆเนาะตัวบ้านเนี่ยก็ออกแบบแนวมีความเป็นมินิมอลมีความเป็นโมเดิร์นนิดๆนะครับได้เป็นบ้านทรงจั่วนะฮะแล้วก็ตัวสีที่ใช้เนี่ยเนื่องด้วยความเป็นผู้ใหญ่เนาะอาจจะใช้งานไม้เข้ามาประกอบทำให้บ้านเนี่ยมันดู soft ลงดูเย็นลงนะครับเพราะว่าตัวงานไม้มันมีความเป็นธรรมชาติเข้ามาให้เข้ากับพื้นที่ที่เราไปปลูกนะครับในส่วนประตูหน้าต่างเนี่ยก็คือพี่เอกก็เน้นในส่วนที่เราอยู่ทั้งวันอย่างเช่นห้องนั่งเล่นห้องรับประทานอาหารพื้นที่ที่ต่อกับระเบียงเนี่ยตรงนี้ใช้หน้าต่างขนาดใหญ่ใช้ประตูขนาดใหญ่ได้เลยคือหน้าต่างเนี่ยก็คล้ายๆกับประตูไปเลยนะครับเพื่อให้มันเกิดความโปร่งความโล่งมากที่สุดแต่ในส่วนของห้องนอนเนี่ยก็ย่อขนาดของช่องเปิดลงไปเพื่อให้มันดูมีความเป็นส่วนตัวขึ้นนะครับก็ดูปลอดภัยมากขึ้นในขณะเดียวกันก็ยังได้แสงได้ธรรมชาติเข้ามาด้วยนะครับอันนี้ก็คือเป็นคอนเซปต์ของบ้านทั้งหลังนะครับในส่วนที่เราทำเป็นชายคาเนี่ยบางจุดบางมุมเนี่ยเราจำเป็นจะต้องทำระแนงทางตั้งระแนงทางนอนเพื่อป้องกันแดดก็เอาลูกเล่นตรงนี้มาใช้เวลาที่แสงส่องเข้ามาตรงระแนงทางตั้งระแนงทางนอนเนี่ยมันจะได้ร่มได้เงาที่มีมิติของแสงมากขึ้นทำให้บ้านเนี่ยมันดูมีความน่าสนใจมากขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นคอนเซปต์ของตัวรูปร่างอาคารนะครับตัวโครงสร้างทั้งหมดเนี่ยพี่เอกก็ใช้โครงสร้างที่เป็นโครงสร้างคสลเนาะ เพื่อให้บ้านเนี่ยมันสร้างในพื้นถิ่นได้ง่ายๆช่างก็หาได้ไม่ยากนะครับตัวหลังคาเนี่ยก็ใช้วัสดุที่เป็นของ เฮาส์แบนทั่วไปวัสดุที่เป็นหลังคาซีเมนต์หลังคากระเบื้องเนี่ยใช้ได้หมดเพราะว่าตัว slope หลังคามันมีความลาดชันพอสมควรเพราะว่าเราต้องการให้ ตัว volume ของหลังคาเนี่ยมันมีการกันแดดมีการหน่วงความร้อนที่จะมาเข้ามาสู่ตัวบ้านนะครับก็ทำให้บ้านเนี่ยมันสร้างได้โดยที่แบบว่าอยู่ได้ยาวๆรูปทรงอยู่ได้ยาวๆนะครับรูปทรงที่ออกแบบมาเนี่ยมันก็ เป็นรูปทรงทั่วไปแต่เอาเน้นลูกเล่นบางลูกเล่นเข้ามาเพื่อให้บ้านเนี่ยมันดูมีความน่าสนใจมากขึ้นนะครับอันนี้คือคอนเซปต์ของบ้านหลังนี้นะครับ ในส่วนของพื้นที่ทั้งหมดเนาะตัวพื้นที่ทั้งหมดของบ้านหลังนี้อยู่ที่ 193 ตารางเมตร ทีมงานทำราคาคร่าวๆมาที่ 3,400,000 นะครับ ต่างกรรมต่างวาระเนอะถ้าเกิดใครไปสร้างที่อื่น ใครไปตีราคาณเวลาถัดจากนี้นะครับ แล้วก็ใช้ช่างชุดไหนเนี่ย ก็ให้เขาตีราคานำเสนอราคามาทีเพราะมันไม่สามารถจะเอาราคาตรงนี้มาเป็นข้อกำหนดได้ว่าต้องราคานี้เท่านั้น เพราะเดี๋ยวระยะเวลาผ่านไป วัสดุขึ้นค่าแรงขึ้น พื้นที่การทำงานมันคนละพื้นที่ค่าดำเนินการของช่างแต่ละชุดไม่เท่ากันนะครับ ก็ให้ยึดถือว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะครับ ก็คลิปนี้น่าจะครบถ้วนแล้วครับว่า อันไหนที่พี่เอกไม่ได้แจ้งไปนะครับ ก็ทิ้งคำถามไว้ใต้คอมเมนต์เลย ส่วน เนื้อหาที่พี่เอกพูดไปจะพยายามพิมพ์ไว้ในคำบรรยายใต้คลิปนะครับ จะได้สรุปเป็นเนื้อเรื่องให้ฟังนะครับ เข้าไปได้ดูกันได้ว่า ตัวบ้านเนี่ยมีข้อมูลอะไรบ้างนะครับ คลิปนี้ก่อนจากกันไปนะครับ อยากให้ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์นะครับ ทุกช่องทางของพี่เอกเลยนะครับ ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ